กูได้ยินฟังเสียงก่อน
กูได้301แล้วมา
ขิงระวัง
มี
มิด
วอลเลยวอลเลยวอลเลย
ขิง
ไม่มีทำไมเอไม่เข้าเลยวะ
ซ้ายไม่เด็ก
มึงกูเนี่ย
เดี๋ยวกูดักนี่กูดักนี่
ขิงนี่ปืนอะไรอ่ะ
เอชัวเอชัว
เออไม่เอาเลยเลยกูเจอใครบ้างกูเจอกูแตก
เอชัว
วิ่งยิงงี้
ระวังนะมันชอบเดิน
お前はもう死んでいる
เอไม่มี
มันหนึ่งกูโล
จานบีมีปะ
เจ็ดแดดเข้ามาแล้ว
ดูข้างล่างหน่อยถ้าเกิดผ่าน
ข้างบนไปแล้ว
มันขึ้นมาอย่าง
ข้างบนเยอะข้างบนเยอะข้างบนเยอะมากข้างบนเยอะมาก
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
ข้างล่างไม่มี
ทันไวๆทันไว
โอ้ยมีคนนึงข้างนี้
ข้างบนข้างบน
80 80 80ลุง80ลุง80 80 80
ขวาขวา
สวย
ขวา
ขิงไอ้เหี้ย
ไม่ใช่หลังเสาหลังกอง
You fought well.
เออ
เฮ้ยเดี๋ยว
Down B.
ทามมิ่งกระโดดไอ้เหี้ยมากูมาคอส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 เดี๋ยวกูยิงตานะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวกูยิงตาเดี๋ยวกูยิงตา
กลางเยอะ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 มากกลางเยอะมาก
เฮ้ย
เป็นล้านอ่ะ
ไม่มีดาวเดียว
มันวิ่งกลับหรือเปล่า
ไม่
มันชอบวิ่ง
หมายถึงว่าวิ่งน้ำอ่ะวิ่งน้ำอ่ะ
เออ
ไปเลยไปนู่นเลยไปเอสักคนเลยไปเดี๋ยวอยู่ไม่ได้
เฮ้ยยัง
น้ำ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 เดินน้ำเดิน
น้ำ
น้ำเดิน
ไอ้เอ้ย
ไปถึง
ไอ้บอส
เสียงหลอก
เมียวกูซ้อนอยู่เมียว
เอาเลยเอ้ยเอ้ยสวยหนุ่ม
อ๋อมันหลอกมันหลอก
ลองเมนนะ
แต่วิ่งเสียงน้ำเสียง
อุ้ยขอโทษปืนมันลั่นช้า
เกิดแล้ว
โอเคโอเค
กูได้ยินเสียงน้ำแจ๊ะเมื่อกี้
น้ำแจ๊บวะไม่ไอ้
Trust each other and we'll be
ไม่ว่าจะคำไหน
ไอ้
บอสหยุดดี
คำมึงทุเรศทุกคำเลย
ก็เสียงมันเดินเนี่ย
โอ้ท่อน้ำเดินก็ได้
น้ำเดินน้ำแจ๊ะน้ำเยี่ยอะไรของมึงอะ
ไม่ มันต้องมา
รู้เรื่องยิงใครเดีย
Remove one enemy remaining.
ขวามือ
ไอ้สัตว์
ไอ้เมียวเป็นอะไรเนี่ย
ก็มึงอะมึงทำอะไร
ยิวกูเห็นนะ
ไอ้เมียวทำอะไรวะ
ก็เมื่อกี้
ไอ้ซันเฉย
ไอ้ก็เมื่อกี้กูก็แบบเอ้ยมันขึ้นมาแล้วเหรอวะกูว่าเชี่ยเอ้าทำไมขึ้นมาไม่มีใครบอกกูเลยอะ
บอสอะ
Spike planted.
เฮ้ยเฮ้ยหนุ่มหนุ่มหนุ่ม
ไปไม่ได้ซีทีเฮ้ย what มันต้องยิงอะไรเนี่ย
ไม่อุ้ย
นี่ไงสุดยอดว่ะ
แม่งไม่ใช่เข้าเอ
กับเด็กนี่ยิงหมด
อ้าว
มีเนี่ย
นะมี
อย่าเพิ่งหน่อยอย่าเพิ่งหน่อยมาให้เอาให้เอาให้
เอา
อุ้ยโอ้โห
โอเคโอเค
แล้วไอ้บอสเนี่ยเหรอวะ
เนียน
โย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 
นี่เหยาหยอกเหยาหยอก
ช่วยไม่ได้ไอ้บอสหลังมาก
ฟังเสียงให้กูฟังเสียงให้
โอเคโอเคโอเค
เงียบกิ๊บเลยว่ะโอ้โหบ้านจะแตก
ไอ้บอสแตก
ไปแล้ววะได้ไง
ไม่
One enemy remaining. Spike down mid.